ทริปนี้สามวันสองคืน ครั้งแรกกับการได้มาเที่ยวจังหวัดระนองของนุยเป็นเมืองที่ถูกขนานนามว่าฝนแปดแดดสี่ก็วางแผนที่เที่ยวไว้หลายที่มาค่ะ พวกเราขับรถมาถึงที่นี่กันประมาณตีห้าวันเย็นได้ก็เลยมาแวะที่ภูเขาหญ้ากันก่อนเห็นว่ายังไม่ค่ำเท่าได้ที่ก็เลยไปแวะอีกทีนึงค่ะ ตรงนี้เป็นสกายวอล์กระนอง ถ้าใครไปเที่ยวชมวิวที่นี่เขาปิดตีแปดหัวค่ำนะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีค่าข้าวสามสิบบาท แลวิวกันเสร็จแล้วก็ไปหาอะไรกินในเมืองสำหรับคืนนี้ได้โรตีกับน้ำเต้าหู้ไปค่ะ เริ่มตอนเช้าวันที่สองกันที่อ่างเก็บน้ำคลองห้าส้มแปถ่ายรูปเล่นกันเสร็จก็ไปต่อกันที่ระนองแคนยอน แล้วอีกทีนึงที่ว่าหลายคนแนะนำมาเยอะมากค่ะ ก็คือวัดง่าว ถ้าทุกคนสังเกตแลดีๆ เบื้องหน้าของวัดก็จะเห็นน้ำตกง่าวเลยค่ะ แล้วใครเคยขึ้นไปตรงนี้แล้วมั่งเขาเรียกว่าภูง่าวดาวดึงแล่งถึงน้ำตกกันไปแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกง่าวกันดีว่า ตรงนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกง่าวค่ะ ขึ้นมาถึงก็มาพบตอนในนี้ที่ว่าเวลามันเลื่อนลงมาแล้วลูกมันมุนๆนะก็เล่นกันเหมือนเด็กเลยค่ะ ในความโชคดีของพวกเราวันนี้ตั้งแต่หัวเช้าก็ไม่มีสายฝนโปรยปลายลงมาที่เสร็จจากน้ำตกแล้วก็มาหาอะไรกินกันที่คาเฟ่ในม่องในระหว่างวันออกกันตั้งแต่หัวเช้าก็ลบไปนอนกันสักฮิตก่อนค่ะค่อยออกไปเที่ยววันเย็นแล้ว ตอนที่กำลังนอนฝนก็ตกลงมาห้าเติบพอตีสี่วันเย็นก็เริ่มออกเดินทาง ไปที่จุดชมวิวเข้าฟ้าชีก็ห่างจากเมืองราวๆสามสิบวาโลได้ค่ะเสร็จแล้วก็ขี่รถไปบ้านเพื่อนเสี่ยงว่าทำแกงปุ่งปลาไว้รอแล้วแต่ก่อนไปกินข้าวเพื่อนสาวก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปแลจุดชมวิวอีกทีนึงนะคะ ที่ว่าตรงข้ามจะเป็นประเทศพม่าเลยในระหว่างทางที่ขี่รถลบบานกะปอบเรียนหวยกันลาวและนุยหวยกินลังแกงปุ่งปลาตัวเดียวจอยและวันที่สามก็เริ่มเที่ยวที่แรกกันที่บ่อน้ำร้อนรักษาวารินหัวเช้าเช้าวันเย็นเย็นก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกาย มานอนแช่น้ำร้อนวันแรกฝนหยุดให้แล้วแต่ว่าวันนี้ไม่เลือกค่ะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ ดีอยู่นะ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อไปเที่ยวที่บ้านไร่ไอรุ่นก็มาเที่ยวที่เมืองเการะนองกันแป๊บนึงค่ะฝนตกเอือดเม็ดแล้วก็เปลี่ยนเสื้อกันสักฮิตก่อนจากในเมืองเลยก็เดียวมาที่คาเฟ่บ้านไร่ไอรุ่นก็ราวๆสามสิบวาโลได้ค่ะหนุ่ยอาจจะถ่ายบรรยากาศในคาเฟ่ไม่ครบนะคะถ่ายไม้เลได้แค่บางส่วนหนุ่ยอยากที่บอกว่าหนุ่ยชอบระนองมากเลยนะสำหรับทริปนี้บันทึกของหนุ่ยก็ไปกันก่อนแล้วค่ะ ใครเล่จบมั่งอ่ะขอบคุณนะคะ